ผลตกพี่น้องมาขึ้นนี่หลังจากแดดมาหลายมื่อแล้วโอ้ยฝนกระตกมาใส่มาขึ้นนี่ถือว่าซุ่มซื่นดีคดีอกดีใจม่วนสัตว์สาวาซิงยินเสียงห้องเชี่ยวเชี่ยอย่งหมดเส่าพี่น้องมันดีอกดีใจดินกะซุ่มซื่นปุ่นไพ่ กระเป๋พาพี่น้องยางอันนั้นกระดี๊อกดีใจกันยิ้มไปเปื่อยอยู่เมียมอลำเสียงเด็ดสิไป่ใช่ไรเมื่อจังหันเมื่อจังหันฝ่าเมื่อจังหันมอลำเสียงเด็ดเพิ่นตื่นแล้วบอกโอ้พุ่นนั่งจะกล้วยอยู่พี่น้องอันนี้ก็เป็นคนตกเมื่อคืนนี่ ผมลำเชียงเดชฟึ่นอยู่เทียงไห้เทียงหน้าพี่น้องเอาวงสีมาตั้งอยู่ไห้อยู่หน้าเลยให้พี่ให้น้องเขาเบิ่งบรรยากาศยงี้ยมเสาเมืมอนี้ก็ยังขึ้มอยู่เราเบิ่งชวนหมกหมีพึ่นไอ้พี่น้องมันลำเชียงเด็ด เฮ็ยยังไรอ๋บางนั่งหลองหังลำเพวกกระเลื่อนเป็นเลื่อนพี่น้องเขี่ยเป็นเขี่ยเ่รามันเขี่ยห้าเห็ดเป็นจะได้ฝนตกมาใส่หมองมีหมองมีดกบ่ปีนี่โอ้โหหมองมีมันตายแดดว่างหงมมันตายแดดไปแล้วฝนตกมาใส่ตึ๊กที่ผืนบ่พื้นหมากตายค่าต้น มหมักตายค่าตัวแล้วพี่น้องเลยนหนมักนี่อะไรมันแดดแห้งหลายปีนี่น้ำก็น้ำกอกนำวดานก็ขาดบัแห้งออกบัแห้งเรื่อยบริโภคบริโภคคลิปไร้หมื่นเลยพี่น้องกับ่มอะไรเนเชียงเด็ดยังแต่งกอลำอยู่ก็เลยบริโภคลงให้พี่น้องเบิ่งกอลำเมื่อวานมาถ่ายบรรยากาศยำ้าว หลังจากฝนตกใหม่มาคืนนี่นนพ่นเลี้ยงเป็ดเลีล้ยงไก่อยูพ่พี่เอิญโมโนมันลายจะบอกไก่นะมันพ่นก็เลี้ยงเป็ดเลีล้ยงไกง่มักมีพี่น้องปีนี้กับโมดกปัานใดมักมีก็ได้ เนื่องจากว่าอากาศแห้งแหลงร้ายหักกระตกเนี่ยพนหัากระตกน้องชากัดแห้งเป็นแหงเลยฝนตกใส่ขึ้น,นี่ย,ยังบกขางอยู่พี่น้องเอ้ยบานเฮามันในพ่นตกมาใส่กัดซุ่มซื่นก็ถือว่าอุดมสมบูรณ์และบานเฮาบาดเลยเป็ดหน่อยดีใจ ดีทางแดดแดดเลยพี่น้องในเล่นหน้ามน้องในหน่อยนี่แหละจะเป็นบรรยากาศอยู่ไฮอยู่หน้าประมาณนี้พี่น้องบันนอกบันหน้าเฮา่ายพี่น้องเราเบิง โอทีนี้จากบานไปโดนบดมด้มาบานมาเมืองเฮากับประมาณนีนและพี่น้องยังแนมบังน้องชาบนยังบมมีนามเลยต้นใหม้ใบหยา,าก็ยังแห้งเหี่ยวตายอยู่ทั่านั้นห้าบาเกิดพี่น้องแดงจะคขึงเลยบบเห็นสีเขียวเลยแต่ต้นใหม่ยังทนสภาพใด้ก็ยังเขียวอุ่ทุ่มอยู่คือเกา่า ก็รอเบิ้งหมูบนทั้งนี้โอ้เหลี่ยงกเหลี่ยงมูลาดพี่น้องเลี่ยงมูลาดธรรมดาเพชรน้อยอยู่นี่ก็ได้มูลาดเท่าธรรมดาเพื่อเลี่ยงประเเหลี่ยงมูพันมุยังดอกพี่น,อน้อ ฟังลั่มไปนัน่ยเงมือเจ้านอนหน้าน้าบ่ายบอ่อพนักกำลังดังในช่วงนี้เนาะใช่เลยมันบ่宝马น้องไก่เนาะเจ้หมูยังเล่นนะผมเป็นเลยโล่มือเจ้เป็นังไหคือตานีน่ยผมหมองมี่เป็นยนตายไปเลยเนี่ยอ่าตัวพี่น้องตายมองมีโโ่เอาตัวในเต็นอยู่ตาย ต้นนึ่งก็ตายสิดายได้หนอสองเนอต้นนี่ก็แห้งหลายหมากตายหมดเลยนี่หกหกหมากหกหน่วยตายหมดอย่างนั้นมันแห้งมันแหลงบานเท่ามันทนต่อสภาพดินผาดินฟาอากาศบ่ไย้มันก็เลยตาย ออก็พนตกมาใส่ขึ้นนี่ก็มีแห้งแน่แบบน้านเลยตัวมันตายก็บจิตายเลยเลยพี่น้องตัวมันบ่อตายก็บจิตซุ่มซื่นขึ้นมาน้ำน้องก็เห็ดแยน่อยู่พี่น้อง ทั้งคนวานนอกก็ดีออกดีใจมือนเดียพลโตขำมาใส่ให้ใส่ชวนคือว่าสุ่มซื่นสัตว์สาวสิงกับดีออกดีใจแตกตื่นเลยเน่ยหมเสาได้ยินแต่เสียงนกหงองฉะนั้นพี่น้องเอาสำหรับคลิปนี้กับฝากสำหรับคนพี่น้องฝาคคกกดไลค์กดแชร์กดติดตาม สำหรับภาพบรรยากาศย่ำชาๆอยู่ไฮอยู่ส่วนบันนอกบันหน้าเฮาเนาะขอขอบใจ